สวัสดีครับพบกับวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันพุธที่ 9 ธันวาคม 2558 นะครับ ก็เริ่มที่กลุ่มปูนซีเมนต์นะครับอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ในปี 58 ค่อนข้างซบเซานะครับ โดย 9 เดือนนะครับอุปสงค์ปูนซีเมนต์ลดลง 0.5% year on year ซึ่งเป็นผลมาจากภาวะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ซบเซานะครับ แต่ภาครัฐมีการเร่งการเบิกจ่ายและเร่งการก่อสร้างโครงการนะครับทำให้การใช้ปูนซีเมนต์จากการลงทุนภาครัฐเพิ่ม 11% หวังว่าทั้งปี 58 นะครับอุปสงค์ปูนซีเมนต์จะจบทรงตัวในส่วนของราคาขายนะครับลดลงเล็กน้อยตามภาวะตลาดนะครับ แนวโน้มปี 59 น่าจะมีความหวังมากขึ้นนะครับทั้งนี้จากการลงทุนโครงการภาครัฐ 1.6 ล้านล้านบาทนะครับเริ่มมีการประมูลโครงการรถไฟรางคู่เส้นแรกออกมาแล้วนะครับ และทำให้การคาดว่าการก่อสร้างภาครัฐน่าจะดีต่อเนื่อง ในเวลาเดียวกันนะครับภาครัฐได้ออกมาตรการอสังหาริมทรัพย์นะครับโดยลดภาษีให้กับผู้ซื้อบ้านและหาแหล่งเงินกู้นะครับ มาตรการนี้น่าจะช่วยกระตุ้นอสังหาที่อยู่อาศัยได้นะครับทำให้คาดว่า demand ปี 59 จะเติบโต 3-4% อย่างไรก็ตามนะครับจะมี supply ใหม่นะครับจาก TPI โพลีนนะครับราว 4.5 ล้านตัน ซึ่งคิดเป็น 10% ของอุปสงค์ต่อปีนะครับจากการก่อสร้างภาครัฐที่เข้ามามาก ตลาดน่าจะดูดซับ supply ส่วนเกินนี้ใน 2-3 ปีข้างหน้าได้นะครับ อีกทั้งตลาดส่งออกในอาเซียนนะครับยังรองรับส่วนเกินนี้ได้ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับปี 59 ยังคงมี supply ส่วนเกินน่าจะทำให้ margin ทรงตัว เพราะคงปรับราคาขายได้ยากในช่วงแรก เพราะว่าอุตสาหกรรมกลับมาเติบโตนะครับทางฝ่ายเลือก SCC หรือปูนใหญ่นะครับเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับราคาพื้นฐานที่560 บาท จากการเป็นผู้ประกอบการที่มีส่วนแบ่งตลาดมากที่สุดในไทย และการขยายในอาเซียนนะครับหลายปีที่ผ่านมาทำให้เข้าถึงตลาดปูนในอาเซียนได้มากกว่า นะครับทำให้ปูนใหญ่นะครับมีความพร้อมรองรับการขยายตลาดที่หลากหลายกว่า TPI โพลีนและปูนกลางนะครับที่มีฐานการผลิตหลักเฉพาะในประเทศไทย ตอนที่ Market News นะครับมีข่าว BECL กับ BMCL นะครับครม.นะครับเห็นชอบเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมนะครับในการควบรวมระหว่าง BECL และ BMCL นะครับและจัดตั้งเป็นบริษัทมหาชนจำกัดนะครับทางด่วนและรถไฟฟ้านะครับหรือ BEM โดยยังได้สิทธิบัตรบริหารสัญญาสัมปทานเช่นเดิมนะครับ ในการควบรวมเป็น BEM นะครับได้กำหนดสัดส่วนการแลกหุ้นนะครับ1หุ้น BECL นะครับต่อ 8.655 หุ้น BEM นะครับ และ1หุ้น BMCL นะครับต่อ 0.42 นะครับ BEM ภายหลังการควบรวมนะครับ BEM จะมีทุนชำระแล้วนะครับที่ 15,285 ล้านหุ้นนะครับ ราคาพาที่ 1 บาท ภายหลังได้รับการอนุมัติจากครม.นะครับจากระยะเวลาที่เคยแจ้งไว้นะครับ วันที่ 18 ธันวาจะเป็นการซื้อขายวันสุดท้ายของ BECL และ BMCL นะครับ โดยขึ้น SP ตั้งแต่วันที่ 21-30 ธันวานะครับ และ BEM จะเข้าซื้อขายในวันที่ 4 มกราคม ปี 59 ทางฝ่ายประเมินราคาพื้นฐาน BEM อยู่ที่ 5.30 บาทนะครับบนสมมติฐานสายสีน้ำเงินได้สัญญาสัมปทาน เป็นแบบ PPP Net Cost นะครับคือค่าโดยสารเป็นรายได้ของ BEM ซึ่งจากราคา BEM ที่ 5.30 บาทนะครับเทียบกับ BECL ที่ 45.87 บาทนะครับและ BMCL ที่ 2.23 บาทนะครับ ในส่วน BECL มี upside ที่ 9.2% นะครับแล้วก็ BMCL มี upside 7.2% แนะนำทยอยซื้อทั้ง2ตัวนะครับสำหรับ BECL และ BMCL สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ